สวัสดีค่ะดูข่าวกีฬาค่ำคืนนี้ค่ะ เริ่มกันที่ผลงานของทัพนักกีฬาผู้สูงอายุของไทยเรานะคะ ป้าปานสมสง่าบุญนอกโชว์ฟอร์มเยี่ยมค่ะ สมกับราคาดีกรีแชมป์โลก คว้า สี่ เหรียญทองในการแข่งขันกรีฑาผู้สูงอายุชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินเดียค่ะ การแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสาม จัดกันที่เมืองเจนไดประเทศอินเดียนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สี่ ของการแข่งขันแล้ว ยังมีนักกีฬาไทยลงแข่งขันอีเวนต์ต่างๆค่ะ พาไปดู กีฬามีทั้งกระโดดไกลรวมไปถึงการแข่งขันวิ่งด้วยนะคะ อย่างผลงานของนักกีฬาไทยเราวันนี้ค่ะ รุ่นอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปี ป้าปานสมสง่าบุญนอกดีกรีแชมป์โลกกระโดดไกลในรุ่นอายุ หกสิบห้า ปีที่ฟินแลนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ยังทำผลงานได้ดีค่ะ ก็คว้า สาม เหรียญทองในประเภทเขย่งก้าวกระโดดวิ่ง ร้อย เมตร และวิ่งข้ามรั้ว แปดสิบ เมตรและล่าสุดป้าปานค่ะ ยังมาทำสถิติในอีเวนต์กระโดดไกลนะคะ สถิติดีสุดก็คือ สามจุดห้าเก้า เมตร คว้าเหรียญทองไปครอง นี่ถือว่าเป็นเหรียญทองที่สี่ของป้าปานแล้วค่ะ ถือว่าเป็นนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองได้มากที่สุดณตอนนี้ด้วย นอกจากนั้นไทยเรายังได้เพิ่มด้วยนะคะ จากกีฬากระโดดไกล รุ่นอายุ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีหญิงค่ะ สถิติ สามจุดสี่สาม เมตร และอีกหนึ่งเหรียญทองแดงกระโดดคล้ำจากลุงสวัยพิชยาพรในรุ่นอายุ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ปีชายค่ะ ก็ทางด้านภาพรวมต่างๆนะคะ นายวิวัฒน์วิกรานตโนรส นายกกิตติมศักดิ์สมาคมกรีฑาผู้สูงอายุไทย และประธานสหพันธ์กรีฑาผู้สูงอายุแห่งเอเชียได้เปิดเผยถึงความพร้อมของนักกีฬาไทยเราค่ะ คราวนี้เราส่งแข่งขันประมาณ ห้าสิบ คน เตรียมความพร้อมไปค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดผลงานตอนนี้ช่วยกันคว้ามาได้ ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ส่วนเป้าหมายที่เราหวังเอาไว้นะคะ หวังคว้าไม่ต่ำเท่าครั้งที่แล้วหรือว่ามากกว่าก็คือ ยี่สิบเก้า เหรียญทองนั่นเองค่ะ